คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้ครบรอบหนึ่งสัปดาห์เต็มเหตุการณ์ไฟป่าที่หมู่เกาะฮาวายนะคะซึ่งก็เป็นรัฐฮาวาย เมืองที่โดนผลกระทบมากที่สุดก็คือที่เกาะมาวีนะคะโดยที่สามเมืองหลักๆถูกกระทบอย่างหนักไม่ว่าที่จะเป็นลาไฮนาซึ่งเป็นเขตเมืองเก่าเมืองคิเฮอิและเมืองคูล่านะคะลาไฮนาก็คือปีกทางนี้เป็นจุดที่มีคนไทยอาศัยอยู่มากนะคะโดยรวมขณะนี้ไฟป่าก็ทำให้มีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนและขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังเร่งดำเนินการเพื่อค้นหาผู้สูญหายอยู่ค่ะสำหรับคนไทยซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่ลาไฮนาก็มีรายงานว่าทั้งหมดปลอดภัยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของชีวิตก็สร้างความตกใจไม่น้อยนะคะสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ลาไฮนาค่ะไปติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานค่ะ
คือลมทั้งต้นไม้ทั้งอะไรแบบ พัดปลิวไปหมดนะคะก็ออกมาเราก็เห็นควันไฟแล้วก็ได้ยินเสียงน่าจะเป็นระเบิดอะไรสักอย่างตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามตามมาเราก็มาจอด
กันนนท์หนึ่งในคนไทยบนเกาะมาวี ย้อนเหตุการณ์ที่เธอและเพื่อน พยายามเอาชีวิตรอดจากไฟป่าที่เผาไหม้พื้นที่เกาะ
เราก็มาจอดหลบกันอยู่ จอดหลบก็วิ่งไปหลบตาม เอ่อวิ่งหลบตามล้อรถตามอะไรคือแบบลมพัดรถก็โยกโยกโยก
หลังไม่สามารถหาที่หลบ เธอกับเพื่อนตัดสินใจกลับเข้าไปในรถอีกรอบ
ไฟมันเริ่มมาทางเราแล้วมันร้อนมาแล้วเราก็บอกอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องหนีอะค่ะก็คือก็ไม่รู้จะหนียังไงก็ขับออกมารถก็ติดแบบติดมากอะค่ะเหมือนแบบว่าเราก็พากันร้องไห้กับเพื่อนคือเอาว่ะตายก็ตายในรถกันนี่แหละไม่รู้จะทำยังไง
เมื่อไฟโหมใกล้รถ หลายคนตัดสินใจหนีลงทะเล
แต่มันคนมันโดดลงไปเยอะมากก็เราก็ไม่รู้ชะตาชีวิตคนที่เหลือก็ก็ ก็ไม่รู้จะยังไงอะค่ะ
ผู้ประสบภัยอีกคนเล่าว่า ลมที่พัดแรงทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วและยากเกินควบคุม
เขาเรียกว่าบ้านเราเขาเรียกอะไรอ่ะลมพัดบ้าหมูหรอหรืออะไรอ่ะที่มันหมุนหมุนนะคะมันคือใช่ทุก อืมแล้วก็มันมันลมลมมันแรงมากลมแรงพวกพี่จอดรถอ่ะพี่ตั้งพี่ก็เอ่อใส่ทั้งเบรกเท้าเบรกมือเบรกทุกอย่างเลยคือรถพี่มันก็โยกโยกอย่างนี้เนาะ
ขณะที่ทุกคนพูดตรงกันว่าที่ผ่านมามีไฟป่าต่อเนื่อง และเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมได้ แต่ในครั้งนี้นอกจากลมเฮอริเคนและความแห้งแล้ง หลายคนพูดตรงกันว่าเหตุครั้งนี้ไม่มีสัญญาณเตือนภัย
คือเขาจะมีสัญญาณเตือนภัยใช่ไหมคะ แต่วันนั้นคือไม่มีเลย เพราะว่าคนถึงได้แบบว่าสูญเสียเยอะก็เพราะเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณเตือนด้วยค่ะ บางคนอย่างพ่อแม่ไปทำงานเนี้ยลูกอยู่บ้านเนี้ยค่ะ คือ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่า คนแบบว่าสูญสูญหายเยอะค่ะ
คูล่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่บ้านเรือนประชาชนถูกไฟไหม้ แม้จะน้อยกว่าแต่ไฟลามอย่างรวดเร็ว เพราะปีนี้ประสบปัญหาแห้งแล้ง
เวลาลมมันพัดน่ะ เสาไฟฟ้ามันล้มถูกไหมระเนระนาดพอไฟเสาไฟฟ้าล้มปุ๊บอะ เกิดไอ้ sparking ไอ้ไฟช็อตอะทีนี้ไฟช็อตมันก็ไปโดนหญ้าหญ้าไปโดนลม
สำหรับพื้นที่เกิดเหตุโดยเฉพาะลาไฮนาที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เจ้าหน้าที่ยังปิดเส้นทางไม่ให้เข้าพื้นที่ หลายคนไร้ที่อยู่ และต้องอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือที่รัฐฮาวายจัดไว้ให้ ขณะที่กลุ่มคนไทยตั้งจุดเปิดบ้านช่วยเหลือ แม้ไม่มีคนไทยสูญหายหรือเสียชีวิต แต่หลายคนบ้านและกิจการถูกไฟไหม้หมด
เกิดมาในชีวิตเราเราไม่เคยตกต่ำขนาดนี้อ่ะพี่ตอนนี้คือแบบ แม้แต่บ้านก็ไม่มีอยู่ บ้านแฟนก็ไม่บ้านเราก็ไม่ รถก็ไม่มีใช้ แม้แต่เสื้อผ้าชั้นในยังต้องขอเพื่อนใช้เลยพี่
ข้อซักถามเรื่องระบบการเตือนภัยที่ไม่มีใครได้ยิน รวมถึงการให้ความสำคัญภัยคุกคามของไฟป่าในฮาวายเสียงดังชัดมากขึ้น เพราะหลายคนยังไม่เจอกับคนในครอบครัวที่สูญหายที่มีชื่อแจ้งหลักร้อย ขณะที่บางครอบครัวต้องสูญเสียคนที่รัก สัตว์ที่เลี้ยงที่อยู่รวมถึงกิจการที่มีจนสิ้นเนื้อประดาตัว นริศรา คินิมาน ไทย พี บี เอส รายงาน